เขาเสกเหรียญกงจักรนั่งปืนวาระ4ฮะ เหรียญกงจักรนั่งปืนวาระ4ภายในโบสถ์มหาอุดวัดตะก้อง
ส่งมา
ด้านหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อแช่ม
ปิดเมื่อคืน
นะพระอาจารย์น๊อตเกจิชื่อดังนั่งปรก
วันนี้ไปธุระ
เซียนใหญ่เมืองกาญจน์ดำเนินการนะครับ
วิ่งงานแน่
วันที่30สิงหาคมพ.ศ. 2565ที่วัดตาก้องนครปฐมได้มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลวาระ4เหรียญกงจักรนั่งปืนหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนครสวรรค์โดยมีพระอาจารย์น๊อตพระเกจิอาจารย์หนุ่มชื่อดังแห่งวัดตึกหิรัญราชตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ พระอาจารย์น๊อตเป็นพระอาจารย์สักยันต์มาก่อนนะครับ แล้วพระอาจารย์น๊อตเนี่ยตอนหลังนะเขานะเจ้าหน้าที่เขาขอร้องให้หยุดสักเพราะว่ามันสักกันแล้วเนี่ยนะคือสักแล้วเหนียวอะนะไปยิงกันอะไรกันสนั่นเลยนะเขาก็เลยขอร้องเจ้าหน้าที่เขาขอร้องว่าให้เลิกนะครับนี่นะพระอาจารย์น๊อต นะพระอาจารย์น๊อตเสก นะเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะเซียนพระใหญ่เมืองกาญจน์ผู้ดำเนินการจัดสร้างกล่าว นะกล่าวอย่างนี้ฮะวันนี้ได้ นะได้พุทธาภิเษกเสร็จเรียบร้อยแล้วในโบสถ์มหาอุดอายุ300กว่าปีของวัดตาก้องนครปฐมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านนะพุทธาภิเษกวัตถุมงคลมาอย่างมากมายแต่โบราณกาลของวัดตาก้อง นะเหรียญกงจักรนั่งปืนเนี่ยสุดยอดเหรียญเหนียวอีกรุ่นนะครับ นะก็วัดตะก้องเนี่ยมีอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังตำนานเหรียญปืนไขว้หรือเหรียญกงจักรนั่งปืนอลือลั่นหลวงพ่อแช่มอินทโชโต อดีตเจ้าวาดวัดตะก้องพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งลุ่มน้ำนครใจศรี จังหวัดนครปฐมอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งใกล้และไกลท่านเป็นผู้ทรงวิทยาคมและพุทธาคมเป็นเลิศเจ้าของฉายาว่าเหรียญปืนไขว้ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเดียวกับพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายรูปอาทิหลวงพ่อคงบางกระพร้อมหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกแล้วหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ
จองใช่ไหม
ครูบาศรีวิชัยเป็นต้น
เรียบร้อยไหม
นะยุคนั้นเนี่ยเกจิสายเหนียวเยอะมาก
รายการที่สี่
เพราะเป็นยุคที่อยู่ในยุคของสงครามอินโดจีนด้วยนะครับนั้นสายเหนียวจะเยอะมากนะ พอมาตกมายุคปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเมตตามหานิยมซะส่วนใหญ่เพราะว่าเราไม่ได้มีสงครามอะไรนะครับก็จะเป็นในแนวนั้นแต่ว่าคนก็ยังชื่นชอบนะสายเหนียวกันอยู่นะครับนะอย่างรุ่นนี้เนี่ยเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรม แต่ว่าคุณใหญ่เมืองกาญนะผู้จัดสร้างเนี่ยเขาอยากให้วัตถุมงคลครบถ้วนขบวนด้านสายเหนียวก็เลยนำเอาไปเข้าพิธีปลุกเสกหลายวาระทั้งคฤหัสถ์ขมังเวททั้งฤาษีทั้งเกจินะที่ผ่านมาก็ไปให้อาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ฆราวาสขมังเวทเสก แล้วก็มาที่นะ อาจารย์วี นะอาจารย์วีศรีราชาซึ่งเป็นฤาษี นะแล้วก็เสกหลวงปู่อิ่มนะหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะสายหลวงพ่อคล้ายปลุกเสกแล้วก็มาเสกที่วัดตะก้องเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่นำเอาแบบพิมพ์ของเหรียญปืนไขว้ของวัดตะก้องของหลวงพ่อแช่มเอามาทำเป็นเหรียญของหลวงพ่อสุพจน์ ฉะนั้นมีความจำเป็นที่ต้องไปเสกที่วัดตะก้องต่อหน้ารูปเหมือนของหลวงพ่อแช่ม ฉะนั้นเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถจะสั่งจองกันได้นะแล้วนะ เขาจะเอาไปเสกที่หลวงพ่อสุพจน์ ปิดวาระอีกครั้งหนึ่งนะครับนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้จองก็จองกันซะ
นี่นะครับก็ได้จัดเข้า โบสถ์มหาอุดนะครับ ของหลวงแช่มวัดตาก้องนะครับ นี่นะครับ ก็ได้รับ
สอบแย่เรื่อง
ความอนุเคราะห์จากทางวัดตาก้องเป็นอย่างยิ่งนะครับ เปิดโบสถ์มหาอุด ให้เลยนะครับ
ต้องทำเหรียญเพื่อจะทำเหรียญย้อนยุคมั่งเนี่ยขอไปดูเป็นตัวอย่างไปติดต่อที่นี่นะทำว่าจะทำเหรียญย้อนยุคให้หลวงปู่400 กว่าล้านเลย
นี่นะครับ ในโบสถ์มหาอุดนะครับ
ทำสัญญา จะปาก มันเอาที่หมด
โบสถ์มหาอุดของวัดตาก้องนะครับ
สุชาติ
ก็กราบขอบพระคุณทาง รักษาการเจ้าวาดมากนะครับ
โอ้ ไอ้นั่น
แล้วก็
ลูก ไอ้ในคนทศพรเจ้าองค์ต่าง
พระภิกษุทุกรูปในวัดนะครับ
มันเอาไปหมดเลยมันที่สัญญากันไว้
พระเลขานะครับ นี้อยู่ในช่วง การจัด นี่นะครับ
น้ำใส
นี่ครับก็
ลงไทยไม่ได้
ในโบสถ์30 ปีโบสถ์ 300 ปี
300 กว่าปีจ้ะ300 กว่าปีแต่โบสถ์มหาอุดปลายอยุธยา
โบสถ์นี้นะครับ บอกว่าพิธีกรรมถ้าจะเสกให้ขลัง เสกให้ศักดิ์สิทธิ์ ต้องในนี้นะครับทีแรกตั้งใจว่า จะที่ อันนี้ก็บอกว่ารูปหล่อหลวงพ่อแช่มรูปเหมือนจริง ในโบสถ์มี ก็อนุเคราะห์กันอย่างยิ่งนะครับ นี่นะครับ โบสถ์มหาอุด
ยอมรับตรงนั้นมันรุ่นแรกแน่นวัด
นี่เนาะ
คนทั้งดาราโอ้ย มันอันดับ3ของจตุคามครับอันดับหนึ่งวัดไอ้
นี่ครับ
อะไรมาวัด นครศรีนะท่านครศรี
วัตถุมงคลนะครับรอเลิกรอยามนะครับ
อันดับสองวัดมงคลสามยอดมงคลแล้ว
เดี๋ยวก็จะพาชมโบสถ์มหาอุดก่อนนะครับ
โตไป ในต้องห้าปัญญาก็
นี่นะครับ
มันไปจองตามในร้านทองมันติดไม่ใช่อะไรที่มันที่ว่า
นี่นะครับ
สมัยก่อนมันมาตามเก็บภาษีย้อนหลังนะ
โบสถ์มหาอุดนะครับ
เราได้เนี่ยแต่ที่มันรู้นะ
ของวัดตาก้องนะครับมูลที่หลวงพ่อแช่ม วัดตากล้องนะครับ อันนี้เราอยู่กันที่โบสถ์ วัตถุมงคลได้เข้าโบสถ์เรียบร้อยแล้ว นะครับก็ เตรียมพุทธาภิเษก วันนี้นะครับของดไลฟ์สดนะครับขอถ่ายภาพกับคลิปเก็บไว้อย่างเดียวเพราะ อันนี้ของเงียบๆนะครับ เดี๋ยวค่อยเผยแพร่กันทีหลัง แค่นี้ก็ถือว่าทางวัด ตากล้องเมตตาเป็นอย่างสูง ผมขนลุกเลยนะครับ จริงๆนึกว่าวาระนี้จะอดซะแล้วนะครับ ทางโรงงานก็ดันมาบอกว่า เคยมาทำจตุคามตั้งแต่ปี50เนาะโอ้โห แล้วก็ไม่บอกนะครับให้เรามาบุกคนเดียวรู้ไงโรงงานมา เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ นี่นะครับบริเวณวัดนะครับ นี่นะครับ โบสถ์มหาอุด อายุ300กว่าปี นะครับจะเป็นสถานที่พุทธาภิเษก วัตถุมงคล นะครับ ของเหรียญมหาอุด กงจักรนั่งปืนหลวงพ่อสุพจน์ วัดศรีทรงธรรมนะครับบันทึกไว้ใน ประวัติศาสตร์เลยนะครับว่า วาระ หนึ่ง นะครับ ได้มาพุทธาภิเษกยันโบสถ์มหาอุด ของวัดตากล้อง นะครับวัดตากล้องแห่งนี้ นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศของวัดตากล้องนะครับ นี่นะครับ วัตถุมงคลนะครับก็จะพุทธาภิเษก ในโบสถ์มหาอุด อายุกว่า300ปีแห่งนี้ นะครับ โบสถ์แห่งนี้นะครับเป็นที่พุทธาภิเษกวัตถุมงคล เข้มขลังหลายรุ่นหลายวัด นะครับที่โด่งดังมามากมายแล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้ถือว่าสุด นะครับวาระนี้คือวาระ มหาอุดนะครับ อุดลูกปืนอุดสิ่งไม่ดี ทั้งหลายนะ โบสถ์มหาอุดแห่งนี้ นี่นะครับดูนะครับ บางคนไม่เคยมานะครับ นี่นะครับ
ฉันเขียนยันไว้หลังศาลาใหญ่นะยันทั้งเพดานทั้งฝ้าเนี่ยสมัยก่อนโอ้โหนะนั่งกระด้างตั้งไปนี้ คนจีนเขามาทำต่อชะตาอยู่
นี่ครับ
ถ้าเป็นคนจีนมาหลายวัดอย่างเงี้ยไม่เจอ มานั่งต่อชะตาอะไรที่เนี้ยทำแล้วมันเห็นยันไงมันได้ยันนะแล้วก็มันเป็นสมาคมของพวกมันที่เคยมาสร้างไว้ไง นี่ ความเชื่อถือ
อันนี้เขาเล่าถึงความหลังกันนะครับสมัยจตุคามปี50ผมเกิดไม่ทันครับตอนนั้น นี่นะครับโบสถ์มหาอุด
ปลายวิทยาจะ
ตอนนั้นมัวแต่ไปไล่จับผู้ร้ายอยู่ แล้วก็เดี๋ยวสักพักใกล้แต่งตั้งแล้วนะครับก็หายเดี๋ยวก็จะหายตัวแล้ว เสร็จงานบุญนี้นะครับนี่นะครับสวย นี่คือหน้าโบสถ์นะครับ สวยมากสวยมาก นี่นะครับ วัตถุมงคลนะครับ นี่นะครับ วัตถุมงคลนี้จัดเข้าไปในโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่หลวงพ่อแช่มนะครับ กราบสวัสดีนะครับก็เบื้องต้นนะครับตอนนี้อัดคลิปวิดีโอไว้นะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะ ไลฟ์สดได้นะครับเนื่องจากติดต้องภารกิจบางอย่าง ภายในวัดก็ถือว่าได้รับความเมตตาจากทางวัดเป็นอย่างยิ่ง นี่นะครับวัตถุมงคลได้จัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่เข้ามาพุทธาภิเษกในรุ่นนี้นะครับก็จะมีกงจักรนั่งปืนนะครับ เหรียญท่ากระทุ่มนะครับ แล้วก็ของอาจารย์น็อตนะครับวัดตึก ตะกรุดนี่น่าสนใจนะครับทำได้ข่าวว่าสร้างไม่เยอะด้วย เดี๋ยวผมก็คงจะไม่พลาดแน่นอน ตะกรุดมหาอุดนะครับ อันนี้นะครับในโบสถ์เลยนะครับ ท่านใดนะครับที่ ติดตามนะครับเหรียญวัตถุมงคลรุ่นกงจักรนั่งปืนสุด ก็นิมนต์มานะครับวันนี้ เนื่องจากทาง วัดตะก้องเมตตาเป็นพิเศษนะครับก็ ให้ หลวงปู่แช่มนะครับครูบาอาจารย์ ท่านนั่งพุทธาภิเษกร่วมในโบสถ์มหาอุดแห่งนี้เลย นะครับ นี่นะครับเปิดโบสถ์มหาอุด ให้นะครับก็ วันนี้ผมก็ได้นิมนต์นะครับพระอาจารย์น๊อต สายเหนียวดงเสือ ราชบุรีมานะครับมากัน พระพิเศษเดี่ยวให้ในโบสถ์นี้เลยนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางวัดตาก้องนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณอาจารย์น๊อตมาก นะครับแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเก็บไว้ให้นะครับ นี่นะครับก็อยู่ที่โบสถ์มหาอุดนะครับ ก็สายสิญจน์นะครับก็โยงมาจาก พระพุทธ โบสถ์แห่งนี้มีการพุทธาภิเษก วัตถุมงคลนะครับ ผ่านมาหลายรุ่นหลายยุคหลายสมัย อายุโบสถ์แห่งนี้300 ปี นะครับสายสิญจน์ได้ถูกโยง มาจากพระประธานในโบสถ์300 ปีผ่านบารมีหลวงปู่แช่ม นะครับ ที่ทางวัดเมตตา เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ เปิดโบสถ์ แห่งนี้นะครับ ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะเสกที่ มณฑปด้านนอกนะครับ ทางวัดตะก้องบอก เปิดโบสถ์ให้เลยนะครับก็ เพิ่งมาทราบกันเมื่อสักพัก นะครับก็ถือว่าเป็นบุญวาสนา อย่างยิ่งนะครับ ขอขอบคุณนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงปู่แช่มที่เปรียบเสมือนยังมีชีวิตอยู่นะครับ ขนลุกนะครับ ก็ลงมานะครับสายสิญจน์ ก็ลงมานะครับ ในโบสถ์มหาอุดแห่งนี้ นะครับ นี่นะครับ ก็อาจารย์น๊อต สายเหนียวนะครับแห่ง ราชบุรีก็เดินทาง มาเพื่อประกอบพิธีแห่งในครั้งนี้พุทธาภิเษกให้ ส่วนตัวผมเองนะครับก็ได้นิมนต์พระเกจิ ที่อยู่บังเอิญท่านรักษาการเจ้าอาวาสท่านอาพาธ ด่วนนะครับ ก็นอนอยู่ในกุฏิ เมื่อกี้เข้าไปดูแล้ว แล้วก็นิมนต์พระเลขา ซึ่งพระทุกรูปในวัดแห่งนี้บอกว่า ในโบสถ์แห่งนี้แค่เอาวัตถุมงคลมาวาง ต่อหน้าหลวงปู่แช่ม ก็ถือว่าสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยหมดแล้ว เพราะ โบสถ์แห่งนี้ผ่านพิธี พุทธาภิเษกวัตถุมงคลมา อย่างยาวนานนะครับโบสถ์มหาอุด300 ปี นะครับนี่นะครับ นี่นะครับวาระ4ในเหรียญนะครับในเหรียญ รุ่น กงจักรนั่งปืน ได้พุทธาภิเษก ในโบสถ์300 ปีมหาอุดของวัดตาก้อง ในวันที่30 สิงหาคม เวลา 13.09 น.เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งพิธีกรรมครั้งนี้ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดทางไลฟ์สดได้ และไม่สามารถที่จะ ให้ชมด่วนได้ แต่เดี๋ยวไว้ติดตาม การเผยแพร่ภาพทีหลังนะครับทีหนึ่ง นะครับ นี่นะครับอาจารย์น๊อต พระภิกษุ ที่ได้ชื่อว่าสายเหนียว ที่ผม ยอม เพราะท่านเป็นศิษย์สายตรงของ หลวงพ่อแทนนะครับ หลวงพ่ออ่อน เรียนวิชาสักยันต์มาจากวัดบางพระ สักจนตำรวจต้องให้เลิกสัก นะครับเพราะเหนียวเกินนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยังได้วิชามาจากสาย หลวงพ่อสุดวัดตาหลงจากฆราวาส ข้างวัดนะครับถึงบอกว่า ถ้าสายเหนียวภาคกลางนะครับสายเหนียวภาคกลาง นะครับต้องนี่เลยนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมใหญ่เหมือนการไม่เอาเข้าพุทธาภิเษก บางวัดที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันนี้อันนั้นสายเมตตานะครับ คนละสายกัน นะครับสายเมตตา นี่นะครับก็ต่อหน้านะครับ ต่อหน้านะครับ ความเงียบสงบนะครับ นี่นะครับ ต่อหน้านะครับ มาลุ้น นี่นะครับ